มาดูอีกหนึ่งกรณีที่ผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งเขามีการโพสต์คลิปเหตุการณ์บนเครื่องบินขณะที่เครื่องเนี่ยกำลังร่อนลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยยังมีลักษณะของถาดอาหารเนี่ย
ฮะ
มันวางอยู่จนเครื่องเนี่ยจอดสนิทแล้วนะคะทีนี้เขาก็เลยเดินไปตามพนักงานต้อนรับบนเครื่องมาเก็บถาดอาหารออกไป แต่ว่าต่อมาก็ได้มีการอธิบายเพิ่มเติมอยู่เหมือนกันว่า เธอและเพื่อนเนี่ยเดินทางกลับมาจากสิงคโปร์ คือระหว่างอยู่บนเครื่องก็นั่งรับประทานอาหารกันตามปกติกับเพื่อนนั่นแหละค่ะ
ครับ
ไม่ได้ลุกออกไปไหนเลย แต่ว่าได้ยินเสียงนะคะ กัปตันประกาศบอกว่าเครื่องเนี่ยเตรียมลงจอดแล้ว แล้วก็มีสัญญาณแจ้งให้รัดเข็มขัดนะคะ ถาดอาหารเนี่ยมันยังวางอยู่นั่นเองค่ะ
อืม
นะคะ อย่างภาพที่เห็นเลยเธอก็พยายามที่จะเรียก
ถามผมไหม
<laughs> กดปุ่มเรียกพนักงานแล้วให้มาช่วยเก็บให้หน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ฮะ อ่า
ทีนี้เมื่อเครื่องเนี่ยร่อนลงจอดแล้วก็ภาพที่ปรากฏที่ให้เห็นเนี่ยแหละค่ะในสื่อสังคมออนไลน์ก็คือ
ฮะ
เธอเนี่ยพยายามที่จะประคับประคองถาดอาหารลงไปด้วยในขณะที่เครื่องเนี่ยกำลัง landing ลงจอดนั่นเอง มันก็เลยเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า
อืม
เอ๊ะทำไมแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตเนี่ยไม่มาเก็บถาดอาหารนะคะ
การบินไทยว่าไง
อ่ะเดี๋ยวฟังกัน เขาบอกว่ามีการชี้แจงแล้วนะคะ เขาบอกว่าจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผลการสอบสวนก็พบว่าเป็นความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานต้อนรับ แต่เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวดิฉันจะไปสอบถามคนที่เคยทำงานอยู่บนเครื่อง
ครับ
ข้อเท็จจริงเบื้องต้นจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ก่อนที่เขามีการชี้แจงออกมาในส่วนของเพจ
ฮะ
Facebook บริษัทการบินไทยนะคะเขามีการแจ้งผลการสอบสวนกรณีดังกล่าวค่ะ บอกว่าเป็นความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานต้อนรับตามขั้นตอนปฏิบัติ บริษัทจึงลงโทษตามระเบียบนะคะ โดยการตัดเงินเดือน แล้วก็ให้พักการปฏิบัติหน้าที่บนเครื่องบินเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ คือก่อนหน้านี้ การบินไทยเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเอ่อบอกว่าจะมีการตรวจสอบ แต่เหมือนกระแสสังคมในโลกโซเชียลบอกว่าเออมันน่าจะมีการตรวจสอบมากกว่านี้ มันก็เลยนำมาสู่
อืม
การผลตรวจสอบในวันนี้ที่บอกว่าเป็นการบกพร่องการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงาน
ฮะ
แล้วก็มีบทลงโทษในเบื้องต้นอย่างที่บอกไปตัดเงินเดือน พักการปฏิบัติหน้าที่บนเครื่องบินเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน นอกจากนี้ค่ะ เห็นบอกว่าบริษัทก็ลงโทษผู้จัดการเที่ยวบินด้วยนะคะ แล้วก็พนักงานต้อนรับที่เกี่ยวข้อง โดยการออกเอกสารตักเตือน เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งบุคลากรที่บกพร่องในหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเข้ารับการอบรม ตามมาตรฐานความปลอดภัยอย่างเข้มข้นโดยทันทีด้วย ก่อนที่บริษัทเนี่ยจะมีการพิจารณาให้ไปปฏิบัติหน้าที่กันอีกครั้งค่ะ ทางนี้ค่ะ ทางการบินไทยเองเขาบอกว่าขออภัยในเหตุการณ์ดังกล่าวนะ และขอยืนยัน เพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านมั่นใจว่าการบินไทยคำนึงถึงความปลอดภัยของเที่ยวบิน และผู้โดยสารเป็นสำคัญ รวมทั้งปฏิบัติการบินตามมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดค่ะ อดิฉันสอบถามพี่ป๋องบ้างดีกว่าว่า ในการปฏิบัติงานบนเครื่องเป็นยังไงกันบ้างจริง
ฮะ
ๆ แล้วเนี่ยค่ะ
ก็เอาเป็นว่าในฐานะที่ตัวเองมีประสบการณ์อยู่ตรงนั้นมา
ค่ะ
ยี่สิบ ปีเต็มๆ
ค่ะ
ทำตั้งแต่ชั้นประหยัดไปจนถึง First Class เนี่ยนะฮะ
อ่า
มีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหม ถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่น้อยไหม น้อยมาก
ค่ะ
เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า ใน flight flight หนึ่งที่จะเดินทางอย่างสิงคโปร์กรุงเทพ
อืม
เราดูอย่างแรกก็คือว่าเรื่องของ flight time ชั่วโมงบิน
อ๋อมันสั้นใช่ไหม
มันประมาณชั่วโมง ใช่ มันประมาณชั่วโมงเกือบเกือบสองชั่วโมง
ค่ะ
หักลบนะคุณผู้ชม สังเกตได้ว่าตอนเครื่อง take off ขึ้นไปเนี่ย กว่าที่จะเริ่มมีการบริการมันผ่านไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้ว
ค่ะ
เพราะกว่าจะตั้งลำกว่าจะอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยสัญญาณ sign on sign off เนี่ยดับลงไปปุ๊บเนี่ยเราถึงจะเริ่มไปเตรียมการเสิร์ฟ แล้วก่อนลงมันต้องเผื่อเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อที่จะ
อืม
ในการที่จะเคลียร์ทุกอย่างและก็ safety check
ค่ะ อืม
กัปตันจะประกาศ safety check and at your station ก็คือว่าดูความปลอดภัยความเรียบร้อยนะ
อืม
ความเป็นไปได้คือว่า หนึ่ง สิงคโปร์กรุงเทพ flight time มันสั้น
ค่ะ
การเสิร์ฟเนี่ยมันก็เสิร์ฟมันจะมีroutine รูปแบบที่หลากหลาย จะเป็นเสิร์ฟรถ
อืม
drink ก่อนหนึ่งรอบ หรือว่าจะเสิร์ฟรถ drink ตามรถอาหารอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคือมันต้องแข่งกับเวลาถ้าผู้โดยสารเยอะมันมีปัจจัยหลาย
ค่ะค่ะ
ๆ อย่าง แล้วอย่างหนึ่งคือบางทีรูปแบบของเครื่องบินบางเครื่องบินเนี่ยมันไปแบ่งกันตรงกลาง cabin อย่างเช่นว่า
อืม
ครัวหน้าเสิร์ฟสี่
ค่ะ
สามสิบหก ลงมาถึง
อืม
ห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
ครัวหลังเสิร์ฟ ห้าสิบสอง ลงมาจนถึง เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันจะมีแถวที่เรียกว่าแถวเกรงใจ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันว่า
อืม ค่ะ
เอ๊ะนึกว่าข้างหน้าเก็บแล้วข้างหลังเก็บแล้ว
อ๋อ
มันอาจจะเป็นแบบนั้นได้ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่ามันเดินผ่านแล้วมันลืมมันไม่เห็นจริง ๆ แต่ถ้าเกิดว่ากดเรียกขนาดนั้นผมยังไม่แน่ใจว่าลูกเรือจะไม่เห็นใช่หรอ
อืม อืม
ปกติเราจะดูแล้วดูอีกก่อนที่เราจะไปนั่ง jump seat ก่อนที่จะเตรียมตัวลงเนี่ย
ค่ะ อืม
ก่อนที่จะ prepare for landing เนี่ย
อืม
คำสั่งเนี่ยเราจะเดินหลายรอบกันมากเลยเพื่อความปลอดภัย
อืม
มันก็เลยเห็นว่าอะไรมันบังตาหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าหรือว่ามันเกิดขึ้นจริงๆหรอ
อ๋อ
คงเป็นไปได้ถามว่าเป็นไปได้น้อยแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม
อืม อืม
มันก็สามารถเป็นไปได้เหมือนกัน มันมีหลาย
อืม
ๆ ปัจจัยเหมือนกัน
ค่ะ
ฮะ
อ่ะ
คือ หนึ่ง งาน
อืม
flight time สอง เรื่องของ routine ในการที่จะเสิร์ฟการบริการว่าจะบริการในรูปแบบไหน มันสัมพันธ์กับเวลาของ flight time ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดูหลายอย่างฮะ แต่บางทีมันต้องสอบถามคนข้างๆด้วย เอ๊ะ เขากดเรียกเรือไม่มาจริงหรอ
อืม หรือว่ามันอยู่ช่วงเวลาที่พี่ป๋องพี่ป๋องบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคะไอ้ช่วง
ฮะ
ยี่สิบ นาทีหลังที่เครื่องจะลงจอดอ่ะ
คือจริง ๆ แล้วตามกฎคือถ้าเกิดว่าเขา
เออ
sign on แล้วสั่ง prepare for landing หรือว่าให้กลับไป at your station คือนั่ง jump seat เตรียมจะลงเนี่ย
อืม อืม
ปกติเขาจะไม่ลุกนะ
ลุกไม่ได้อืม
ลุกไม่ได้ถ้าไม่เป็นกรณีที่ฉุกเฉินหรือจำเป็นจริง ๆแต่ถ้าเห็นถาดอาหารแบบนี้ก่อนเดินลูกเรือไปนั่งที่ลูกเรือ
อืม
jump seat เนี่ยมันยังไงก็ต้องเห็น
อืม
ก็เลยต้องอ่ะรอดูว่าแต่เนี้ยผลการสอบสวนออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็
ใช่
คืออย่างที่บอกไปคือยังไงก็ต้องกลับไปเรียนเรื่องของ safety คือปกติเนี่ยเราจะ
อืม
recurrent ก็คือกลับมาทบทวนเรื่องของระบบ safety ของเครื่องบินปีละหนึ่งครั้งทั้งโดดสไลด์
ค่ะ อืม
ทั้งฝึกดับเพลิงต่างๆ ทั้งฝึกการปฐมพยาบาลด้วยเนี่ยนะฮะเพื่อความปลอดภัยในการดูแลผู้โดยสารอยู่แล้ว ถ้ากลับมา
ค่ะ
recurrent ใหม่แบบนี้มันก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารได้ด้วย สิ่งสำคัญคือว่าคือ บางทีมันต้องมองภาพรวมหลายๆอย่างอ่ะลองต้องแต่เขาสอบสวนมาแล้วใช่ไหมบอกว่าเป็นความผิดพลาด
อืม ใช่ค่ะ มีความผิดพลาดก็คือมีเรื่องของการตัดเงินเดือน
ฮะ
เดี๋ยวไปอบรมนะ
อืม
แล้วก็งดบินเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนด้วยกัน ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของบริษัท
ครับแต่ว่ายังไงก็ตามทีก็คืออย่างที่บอกไปเรื่องเรื่องของแบบเนี้ยมันต้อง
นะคะ
ดูหลายๆปัจจัยอ่ะเออแต่เห็นใจพนักงานเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
นะฮะ
อ่ะ